ไม่ใกล้ครับสวัสดีครับหนุ่มสาวสวยนะครับน้องบิ๊กซี นะสาขาไหนครับ
หัวหินค่ะ
หัวหินว่าแล้วครับนะสาขาหัวหินเดิมเป็นสาวสวยนะมาจากภาคใต้นะฮะใช่ไหม สาวใต้นะฮะก็ไม่เคยรู้จักพี่แจ็คแล้วฮะดันด้นมายังไงไม่รู้มาเจาะนะฮะไม่รู้จะเจ็บหรือไม่เจ็บนะฮะกลัวเจ็บมากเลยใช่ไหม มาดูครับ ใช่ฮะครั้งแรกที่เปิดซิงใช่ไหมกับสะดือใช่ไหมฮะโอเคนะเดี๋ยวมาดูพี่แจ็คจะเปิดซิงสาวสวยคนนี้ฮะหนุ่มๆครับดูแล้วอย่าน้ำลายไหลกันแล้วกันนะนะสวยขนาดนี้นะเอาคอมเมนต์มาฮะหนุ่มๆทั้งหลายนะฮะสาวกของพี่ Jack Dorson เอามาคุยกันนะครับนะฮะครับ ของเราไม่ต้องปลดครับเพราะว่าลึกแล้วนะครับ มองนี่นะฮะ
มึงยาชากูแล้วมึง
มองนี่นะครับเอากล้องเดินเลยครับนะฮะ
น้องมาจับหน่อยดิ
ไม่ต้องจับครับเดี๋ยวมันเบี้ยวครับนะฮะไม่เจ็บอย่าเกร็งเชื่อพี่แจ็คฮะนะฮะไม่เจ็บเลยนะครับนะ
อย่าเก่งตอนเอาไงตอนเจาะก็งั้นอะ
ผ่อนคลายครับบิ๊กซี ใช่ครับนะฮะ เหมือนตอนโดนเปิดซิงนะฮะนะครับ
ห้ามมอง ถ้ามึงมองมันจะเจ็บ
นะฮะผ่อนคลายนะครับนะฮะแค่นี้เองนะเสร็จแล้วจ้านะฮะนิดนึงอย่าเกร็งอย่าเกร็งนะฮะนะครับอย่าเกร็งนะ
กัด
อ๋อเป็นคนผิวค่อนข้างที่จะเหนียวนิดนึงนะครับเอาเสร็จแล้วนะนะฮะพี่ขยับนิดนึงนะครับเสร็จแล้วครับนะฮะ อะไรอะทำหน้าหวานหวานนะนี่แค่เสียวใช่ไหม
อุ้ยน้ำตาไหล
เสร็จแล้วนะฮะ น้ำตาไหลเลยเหรอ เฮ้ยไม่ใช่น้ำตาคลอเจ็บมากไหมถูกสรุปแล้วหรือเป็นยังไง
จี๊ดค่ะ
จี๊ดเฉยๆจี๊ดยังไงครับถึงสะดือเอ้ยถึงไส้นะฮะ
หน้าแม่งโคตรเอ็กกับมึงถ้ามึงเห็น
แต่หน้าเขาไม่เท่าไหร่แล้วฮะหน้าไม่เท่าไหร่ นะฮะหน้าฟินมากกว่านี้ก็มีเยอะแยะนะฮะครับ
อุ้ยเลือดไหลเต็มเลยอ่ะ
อะไรเนี่ยฮะ
ตอนกูเจาะกูไม่เลือดไหล
ไหลรอ
คืออย่างนี้ครับร่างกายคนมันไม่เหมือนกันไอ้เลือดออกไม่ออกมันก็เป็นคนนะฮะไม่ใช่ตุ๊กตานะครับนะ
ติ่งหูติ่งหูติ่งหู เขาหมายถึงติ่งหู เออคิดมาก จอติ่งหู
เดี๋ยวบอกข้อปฏิบัติข้อห้ามไปนะฮะสำหรับการเจาะสะดือของเราครับนะฮะเราก็อย่าเกี่ยวอย่าชนนะฮะอย่ากระแทกบริเวณสะดือนะฮะมันจะอักเสบนะครับอันนี้พี่แจ็คเจาะตรงกลางแล้วนะฮะที่สำคัญคือเราต้องดูแลรักษาให้ดี นะฮะนะครับ
เป็นลม
จะเป็นลมเหรอ เดี๋ยว สาวสวยฮะจาก ศรีปทุม น้องพลาวนะครับนะฮะ ไม่อยากจะเปิดเผยหน้าตาของหล่อนสวยมากๆครับคนนี้นะฮะพี่แจ็คยังชอบเลยนะครับนะฮะแม่ถ้าไม่มีเมียเอาคนนี้เป็นเมียครับนะฮะ ใช่ไหมดูหน้าอกฮะหน้าอกหน้าอกนะฮะดูหน้าอกนี่นะนี่ครับโอ้ยอย่านะฮะนะฮะของสงวนนะครับนี่มัน ครับก็เจาะเสร็จแล้วครับนะฮะพอดีว่านึกได้ว่า หน้าท้องขาวๆนะฮะสวยๆอย่างนี้ฮะอยากจะให้หนุ่มๆได้เห็นน้ำลายไหลกันบ้างนะครับข้อห้ามครับนะฮะ อย่าจับอย่าชนอย่ากระแทกนะฮะบริเวณสะดือนะครับนะฮะมันจะอักเสบนะฮะ แต่ตรงนี้ครับน้องปอยดูหน่อยฮะตรงนี้ชนได้นะฮะตรงนี้ชนได้นะครับนะฮะตรงนี้ชนได้นะฮะโอ้ยโบ๊ะใหญ่จังเลยนะฮะนะครับแล้วก็การอยู่การกินครับอย่ากิน ของแสลงนะฮะเช่นหินปูนทรายอย่ากินนะครับเดี๋ยวฟันหักนะฮะ ร้านนี้ให้กินไข่ได้นะฮะไข่ผู้ชายก็กินได้หนอนก็กินได้หนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบกินได้เลยฮะมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกตินะครับนะตรงนี้นะครับนะเอาให้ดูครับสวยงามจับจิ๋ม <laughs> จับจิ๋มนิดเดียวเองนะฮะ ปีไหนละ
ปี 2ค่ะ
ที่ไหน
ราชภัฏพระนคร
อ๋อราชภัฏจบแล้วไปทำอะไรเป็นครูอ่ะ
ยังไม่รู้เลยพี่หนูเรียนให้หนูมี
วุฒิเฉยๆ
ใช่
<laughs> นะผ่อนคลายนะครับจะเก่งนะฮะเพราะมันไม่เจ็บ มองโน่นนะ นะครับ ผ่อนคลายนะ ครับผ่อนคลายเยอะๆนะฮะครับนะฮะ เสร็จแล้วครับนะฮะแค่นี้นี่เองนะครับนะ เสร็จแล้วนะครับนะ ซอฟเองนะครับ ครับสวยงามนะฮะเห็นไหม เจ็บมากไหม
ไม่มากค่ะ
ไม่มากนะฮะนะฮะครั้งแรกที่เจาะใช่ไหมฮะ นะครับ ดูนะฮะดูกล้องหน่อยนะฮะยกนิ้วหน่อยดิ <laughs> นะฮะ
พี่อย่าเอาไปลงนะหนูอายนะ
มีครับมีลงครับนะฮะนะครับมีลงนะฮะให้น้อง
มันมวนมวนในท้องเหมือนมันจะอ้วกอะพี่
โอเคครับนะฮะเดี๋ยวพักครับนะฮะครับนะ ครับ
ฮะอ่ะ
อาจจะเป็นลมได้
หนูไม่เป็นลมหรอกพี่
ไม่เป็นนะฮะครับพอแล้วนะ เอาดีครับน้องเฟย์นะฮะอีกรอบหนึ่งครับวัดดีครับน้องเฟย์ <laughs> ที่เรามีรีวิวด้วยนะครับน้องเฟย์ครับนางสาวสวยคนนี้เคยทำกับพี่แจ็คไปแล้วนะฮะให้พี่แทงตรงไหนวันนั้นจำไม่ได้ละ
สะดือเหมือนกันค่ะ
เอาสะดือเหรอวันก่อนนะ
ค่ะ
วันก่อนแทงอะไรไป
สะดือค่ะ
เอ้าแล้ววันนี้แทงสะดืออีกแล้วทำไมอ่ะ
ค่ะ ตันค่ะ
อ๋อมันตันไปทำอะไรมา
มันอาบน้ำแล้วมันหลุดค่ะ
อ๋อใส่คืนไม่ได้นะฮะโอเคครับมากับเพื่อนสาวคนนี้นะฮะ มดน้อยตัวนี้ชื่ออะไร
เตยค่ะ
ชื่อเตยนะฮะฮะ ชื่ออะไรนะ
ชื่อเตยอ่ะ
เตยนะฮะจมูกคมด้วยแขกว่าเหรอ แขกดอยใช่ไหมคอยแดกอ่ะ
เป็น
เดี๋ยวเราอาหลับเหรอ เหรอนะฮะเดี๋ยวเราถ่ายวิดีโอด้วยนะฮะถ่ายวิดีโอด้วย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นแขก
เป็นไร
เป็นพนักงาน
อ๋อ มีเล่นมุกเป็นพนักงานไม่ได้เป็นแขกฮะกับบรรยากาศอย่างนี้ครับเวลาประมาณ3 ทุ่มนะฮะมีน้องๆที่มาแอบดูก็มีฮะนะฮะไม่ได้จะถามไปแอบดูแล้วก็ที่มันคือเละเทะมากครับฝนมันตกช่วงขณะนะครับนะฮะเอามานะฮะติดตามมานะฮะน้องเฟย์ครับคู่หมายถึงมันเดินนะฮะพี่บอกนี่ แฟนพี่เหรอแฟนพี่เอาลูกไปเห็นเลย ก็ช่วยพี่หน่อยเถอะนะฮะ โอเคครับผ่อนคลายฮะเราเคยเจาะกันแล้วสบายมากนะแป๊บเดียวนะครับไม้นะแป๊บเดียวนะครับนะ ส่องไฟแค่นี้จะไปเห็นอะไรเขาอยู่ไหนไม่รู้นะฮะ เขาอยู่ข้างล่างนู่น
โอ๊ยกลัว
ว่าอะไรวะ
กลัว
แทงไม่รู้เจ็บอะไรแทงไม่รู้กี่ครั้งละ
พี่อย่า ทำเจาะแรงได้ไหม
ไม่แรงเลยเบาจิ๊บจิ๊บนะฮะ เอานะฮะเอาต้องเดินครับนะฮะ เคยแทงกันมาแล้วจะกลัวอะไรครับนะฮะ
นี่มันเจ็บไหม
ไม่เจ็บเลยสิ
โอ๊ย
ที่ขาวเลยไม่เจ็บ
ไอพี่คนนึงขอเนี่ย
เฟย์มึงอย่าบีบกูแรง
ไอพี่คนนึง
เดี๋ยว
เดี๋ยวแขนหัก
โอ๊ย
อ้าวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดเดียวอ้าวกล้องเดินครับติ้งเลยนะครับนะฮะเห็นนะครับสวยงามครับนะ
กลัว
อย่าให้ทีนี้อย่าให้ตันนะไม่รู้สึกอะไรถ้าเจาะกับพี่แจ็คกับไปหยิกเจ็บเขาทำไมหรอกนะฮะนะ เสร็จแล้วนะครับนะฮะได้แล้วนะครับเจ็บไหมน้องเฟย์จ๋า
อืมไม่ค่ะ
ก็บอกแล้วไงไม่ทำ เจาะไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะฮะ ข้อห้ามเฟย์อย่าเกี่ยวอย่าชนอย่ากระแทกนะฮะ
ถอดตอนอาบน้ำต้องถอด
อย่าถอดอาบน้ำทีฮะภายใน2 อาทิตย์ถึงถอดได้นะครับนะอาทิตย์แรกอย่าถอดอย่ายุ่งกับมันอาทิตย์แรกอย่าเกี่ยวอย่าชนนะฮะกินได้ทุกอย่างหนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกตินะครับนะฮะครับนะ โอเคตรงนี้อย่ากระแทกนะสวยงามครับเจาะตรงกลางมากนะฮะโอเค กระดาษทำไมคุยๆวะโอเคอ่ะส่องหน้าน้องเฟย์นิดหนึ่งว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหน
โอ้ ไม่เจ็บ
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายครับโอเคครับบันทึกมีพุงอีกนะฮะครับนะฮะ ครับนะฮะ ครับนะฮะเมื่อกี้นะฮะสาวสวยคนนี้นะครับนะฮะ บอกตรงๆว่านะครับเธอผ่านพ้นมาด้วยดีด้วยการเจาะแก้มนะครับนะฮะ เดี๋ยวนะฮะกระแตนะฮะครับนะฮะกระแตอย่าลืมประคบน้ำอุ่นนะครับนะฮะอย่าจับชอบจับอีกแล้วนะฮะมีรักยิ้ม <laughs> น่ารักเลยนะครับนะฮะ2 อาทิตย์เองนะฮะเอ้ามาดูเธอต่อครับเธอบอกว่าอยากจะเจาะสะดือใช่ไหมเอายิ้ม นะฮะโอเคครับนะฮะ นี่คือสาวสวยน้องกระแตครับนะอาสยม มาเจาะสะดือครับพี่แจ็คนะฮะเมื่อกี้ถอดแก้มเธอไปแล้วครับนะฮะ เธอบอกว่าก็กลัวอยู่เหมือนกันนะฮะเจาะสะดือนะครับนะฮะ เป็นคนขี้อายนิดๆนะฮะแต่ที่จริงแล้วพี่ ว่านะฮะสาวสวยคนนี้เธอไม่ขี้อายให้ขี้เอามากกว่าครับนะ อ้าวนะฮะเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาถามกันนะครับ ว่าเธอเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะฮะไม่เห็นสะดุ้งสะเด้งน่าจะเฉยๆครับพี่ดูแล้ว โอเคครับเรียบร้อยนะครับสวยงามครับนะฮะหนึ่งอยู่ตรงกลางนะฮะสองไม่บิดไม่เบี้ยวนะฮะ
เอียงนิดนึงเอียงนิดนึง
เบอร์กล้องแน่นอนดิ นี่ฮะเห็นไหมตรงนะครับนะฮะกระแตครับนะฮะอยากจะถามความรู้สึกนิดนึงฮะนะว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ ไม่เจ็บเลยค่ะ
บ๊ายบายใส่กางเกงด้วยนี่คือสาวสวยมาจากฮ่องกงนะฮะ
咩啊？
Where are you
你講咩
Welcome to Thailand นะฮะโอเคนะ
Thailand
What is your name
Bella
ไปล่ะนะฮะ You
Yes.
Grace Grace
Grace.
Grace นะฮะสาวสวยครับนะฮะ beautiful very beautiful นะฮะ
Thank you so much. ขอบคุณค่ะ
โอเคนะวันนี้นะฮะมาเจาะสะดือที่ประเทศไทยอันก่อนนะฮะเจาะเอียงนะฮะ no good นะฮะ no good นะฮะนะ no stress นะฮะ stress นะ ฮะโอเค
Oh, why?
นะฮะ no good yeah
No. Ah, but it's not beautiful.
no beautiful นะฮะ I make beautiful
Here.
นะฮะ
Can hear.
yeah
แล้ว
very long นะฮะ long I
อ่า
ใช่ short short short
Little, little.
yeah little นะฮะนะฮะโอเคนะฮะนี่คือสาวสวยจากฮ่องกงนะฮะมาดูกันนะครับว่าเธอจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนครับ start นะฮะ start นะฮะอ่ะ start video นะฮะ start video นะฮะครับนะฮะอันนี้เปเล่ไปล่ะ เข้ามา come on come on เข้ามา come on ตัวนี้ตัวเล็กป่ะวะ
ตัวใหญ่
เนี่ย come on come on
點解唔夾住嘅？
โอเคโอเคมามามาเนี่ยเนี่ย
點解你成日唔同佢講廣東話嘅？
เนาะโอเคโอเคนะฮะโอเคโอเค finish นะฮะ finish เรียกว่าเสร็จแล้วนะครับนะ finish นะฮะ finish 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 นะฮะ so good นะฮะโอเค so good finish นะฮะ not hurt นะฮะ
痛唔痛啊？
You see you look look finish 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 นะฮะครับนะฮะโอเค finish นะฮะเสร็จแล้วครับนะฮะก็คือเสร็จแล้วนะครับไม่มีอะไรนะครับนะฮะเป็นสาวสวยจากประเทศฮ่องกงนะฮะมาเจาะกับพี่แจ็คเธอกลัวมากครับนะเพราะเจาะครั้งก่อนนี่เจาะทั้งยาวเหยียดนะฮะพี่น้องฮะดูเอาเองครับนะฮะโอเคเสร็จแล้วครับนะโอเค very good นะครับนะฮะโอเคนะ very
Okay.
โอเคนะโอเคนะฮะ very good นะฮะแล้วก็ bye bye นะฮะครับโอเคนะฮะครับ